โอ้โห แสงได้ดีมากเลยนะครับ โอ้เด็กมอรอ
สวัสดีครับ โอเด็กมร อี พี นี้พบกับรายวิชา ไอ เอส Independent Study การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในการจัดการเรียนรู้วิชา ไอ เอส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้ ครูระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง มุ่งหวังให้ผู้เรียนมีทักษะที่จะสามารถระบุประเด็นปัญหาตั้งสมมุติฐาน ศึกษาค้นคว้าแสวงหาความรู้ ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และการสร้างองค์ความรู้ใหม่ต่อยอดจากองค์ความรู้เดิม โดยใช้การเรียนในรายวิชา ไอ เอส เน้นการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โรงเรียนแม่จริมตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแม่จริม ในปีการศึกษานี้จึงมอบหมายให้นักเรียนประยุกต์ใช้องค์ความรู้นำขวดน้ำดื่มมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน แบ่งเป็น สิบเอ็ด กลุ่มการเรียนรู้ แปรรูปขวดพลาสติกเป็นวัสดุเป็นอุปกรณ์เป็นสื่อ เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ในปีการศึกษานี้ แล้วมาติดตามการจัดการเรียนการสอน และผลจากการศึกษาของเรียนมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนแม่จริม เร็วๆนี้นะครับ
การตัดพลาสติกวิชา ไอ เอส มสอง นะครับ การตัดพลาสติก ขวดพลาสติก เพื่อทำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากขวดพลาสติก มาแล้วครับ ดีดีดี
โรงเรียนแม่จริมภายใต้การบริหารงานโดยนางพัชราภาผาแสงผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จริม มอบหมายให้นางสาวรมนรินทร์อุปจักร รองผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จริม นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้วิชา ไอ เอส Independent Study at แม่จริม School การศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง แล้วพบกับผลิตภัณฑ์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำที่โรงเรียนแม่จริม สพม.น่าน นะครับ โอ้เด็กมอรอ